กินข้าวและกับ เพราะว่าเราเอาธรรมชาติไปสัมผัสกับธรรมชาติก่อน นะครับ แต่คนส่วนใหญ่กินข้าวก่อนแล้วไปกินผลไม้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเตรียมเบรกนะเป็นผลไม้อยู่ข้างหลัง และผลไม้เนี่ยควรจะกินผลไม้ตามฤดูกาล แต่คนไทยชอบกินนอกฤดูกาลเพราะมันโก้ดีราคาแพงและรู้สึกอร่อยถูกไหมครับแต่จริงหารู้ไหมว่าเรากำลังเอาโรคเข้าตัว นะครับทุกอย่างกินตามฤดูกาลเนี่ยจะไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นดินน้ำลมตัวไฟเนี่ยสำคัญ ไฟนี่สำคัญ ดินมี20น้ำมี12นะครับน้ำมี2ลมมีเท่าไหร่ครับ ลมมี6ตัวมีลมพัดเบื้องบนรู้ไหมลมเบื้องบนลมอะไรครับ หาวออกหูออกตา ลมเบื้องล่างอะไร ผายลมลมตะคริวถูกไหมครับลมในช่องท้องนอกลำไส้ รู้จักไหม เวลาเราควักลำไส้ออกมันมีช่องว่างอยู่ในท้องถูกไหมครับ อีกอันนึงก็คือลมในลำไส้และในกระเพาะอาหาร และก็ลมที่ออกจากหัวใจก็คือลมหัวใจที่ปั๊มออกซิเจนนะครับไปตามเส้นเลือดต่างๆสุดท้ายก็ลมหายใจเข้าออกถูกไหมครับถามว่าดินน้ำลมไฟสี่ตัวเนี่ย อะไรสำคัญที่สุดครับ ธาตุอะไรสำคัญที่สุด ใครว่าดินยกมือขึ้นครับ ดินมีหนึ่งคน มีใครว่าธาตุอื่นบ้าง ลมใครว่าลมบ้างยกมือขึ้นเนี่ย อยากพิสูจน์ไหมว่าอะไรสำคัญดินน้ำลมไฟ อยากพิสูจน์ไหมหายใจเข้าออกครับ หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพอถ้า เข้า ออก เข้าครับ ลึกๆออก เข้า